คำว่า plus อธิบายว่ารอบนี้เนี่ยเงินคนละครึ่งเนี่ย เอาไปใช้ อะไรได้บ้าง ซึ่งมันมากกว่าสมัยลุงตู่ถึงได้มีคำว่า
อืม
plus
ครับ
ชัดเจนเนาะ และที่ได้ไม่เท่ากันก็อธิบายเรื่องคนเคยยื่นเสียภาษีกับคนไม่ยื่นเสียภาษี
อืม
ก็อธิบายชัดเจน เงินมาจากไหนชัดเจนไหม
ชัดเจนอาจารย์
ก็ชัดเจน
อืม
ไม่ได้ทำผิดมาตรา144
ใช่
ไม่ได้ไปโยกไปอะไรต่างๆมา แล้วท่านพูดชัดเจนนะ ว่าการกระทำครั้งนี้กระตุ้นเศรษฐกิจได้และไม่เสียวินัยการเงินการคลังของประเทศไม่ใช่เหรอ
เนี่ยอันนี้สำคัญอืม
แต่มีคนพูดบอกว่าอะไร โอ้ยดีใจกันเหลือเกินกับไอ้คนละครึ่ง แต่สุดท้ายสิ่งที่ตามมาคือประเทศต้องเป็นหนี้ เอ้า
<laughs>
ดีใจก็ไม่ได้ เป็นหนี้ก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าต้องซื้อรถเงินผ่อนต้มห้างดีใจนะ
อ่าใช่แล้วเป็นหนี้อาจารย์
พอต้มบอกโอ้ดีใจต้องได้รถใหม่เดี๋ยวพี่จะพูดใส่หน้าต้ม ดีใจไปเถอะไอ้รถเนี่ย แล้วเป็นไง เป็นหนี้4
อ้าว
ปีป่ะ
เราไม่คิดเลยครับว่ารถมันเอาไปทำมาหากินได้เนี่ยอาจารย์
ก็ไม่รู้ล่ะก็ไม่อยากให้ต้องดีใจอ่ะ
นั่นเหรอ อ๋อ โอเคโอเค
เพราะต้องดีใจเนี่ยจะต้องจะไปขอบคุณรัฐบาล
ใช่
ดีใจที่ได้คนละครึ่งอ่ะเดี๋ยวไปขอบคุณรัฐบาลแล้วขอบคุณรัฐบาลเดี๋ยวรัฐบาลได้เสียงขึ้นมาลำบากนะ
อ่าเพราะฉะนั้นต้องไม่ขาดทุน
อุตส่าห์พยายามจะฟื้น
อืมครับ
เขากำลังจะฟื้นอยู่
อ๋อ
ต้องซื้อบ้าน ทำสัญญาผ่อนกับธนาคาร30 ปี โอ้ยดีใจ จัดงานขึ้นบ้านใหม่ เชิญเพื่อนฝูงมามากมายก่ายกอง แล้วถ้าเพื่อนฝูงมีตรรกะแบบนี้ ต้อง มึงดีใจอะไรนักหนากับการได้บ้านนี้ฮะ
จะทำบุญทำไม
มึงเป็นหนี้30 ปีมึงรู้ตัวเปล่าฮะมึงเป็นหนี้ 30 ปีมึงจะดีใจนักหนาอะไรกับการได้บ้านอย่างนั้นเหรอ
เออ ครับ อืมนั่นสิ
เพราะว่าถ้าต้องไม่ซื้อตอนนี้ไม่ยอมที่จะเสียดอกเบี้ย
อืม
ต้องจะรอจนเก็บเงินได้ ถามว่าราคาบ้านอีก30 ปีข้างหน้าถ้าตอนนี้มัน4 ล้านอ่ะ อีก30 ปีข้างหน้ามันเป็น8 ล้านไหม
ครับ
แล้วโต้งก็จะไม่มีบ้านอยู่ไปอีก30 ปี
ใช่
แต่การที่ต้องมีบ้านอยู่ไป30 ปีแม้ว่าจะเป็นหนี้30 ปีแต่ต้องมีบ้าน มันก็ควรจะดีใจไหมอ่ะ
แล้ว